สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่วัดมังกรครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณเท็ดดี้ก็มาถึงที่วัดมังกรแล้วนะครับ มาแต่เช้าเลยนะครับ ไม่เคยมาเช้าขนาดนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ไหว้พระก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ ยังทานเจอยู่นะครับ ก็มาไหว้ที่วัดมังกรนะครับ วัดมังกรก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ เป็นวัดมหายานนะครับ เดิมชื่อวัดเล่งไน่ยี่นะครับ เล่งก็แปลว่ามังกรนะครับ ไน่ก็คือดอกบัวนะครับ ยี่ก็คืออารามหรือว่าวัดนั่นเองนะครับ ปัจจุบันก็ชื่อวัดมังกรกมลาวาสนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณเท็ดดี้เข้าไปไหว้ข้างในก่อนนะครับ กราบพระเสร็จแล้วนะครับ ก็จิตใจก็สบายนะครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปทำงานต่อแล้วนะครับ เจอกันครับ ทานกาแฟเจก่อนนะครับ ก่อนกลับออฟฟิศนิดนึงครับ